สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังให้หนึ่งพวงครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ มาดูสะดือครับ นะครับสะดือก็ไม่เคยเปิดเลยครับคันนี้ครับ สภาพสวยเลย เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ อันนี้คือร้านบัวสอนอภรณ์แทรกเตอร์สาขาที่ สาม ตั้งอยู่ปั๊มบางจากครับ ที่นี่เรามีรถให้เลือกมากกว่า แปดสิบ คันครับ รวมทั้ง สอง สาขาก็น่าจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คันครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับ ติดง่ายครับ หน้าไวครับ เอาเลย สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทยังต่อรองได้ครับมีให้สามร้อยกิโลแรกนะมีค่าแจ้งค่ามาครับ หน้าอีกรอบนะครับ หลังมา โอเคครับคลิปนี้เขาแค่ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ